สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Main Energy นะคะ ในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ของ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ จะเป็นอย่างไร ขอดู Main Energy 1 ใบนะคะ ได้เป็นไพ่ 7 เหรียญค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ก็ได้นะคะ ในที่นี้ไม่รู้สึกว่าตัวคุณรอนะคะ มันเป็นไพ่ของการรอนะ รออย่างมีความหวัง รออย่างมีจุดหมายนะคะ เหมือนกับ ไม่รู้สึกว่าในที่นี้มันมีความมั่นคงอยู่ในนั้น มันมีการรอ อาจจะมีคำสัญญา คำมั่นสัญญาอะไรก็ตามนะคะ ที่โอเคเราจากกันเพื่อที่จะไปเติบโต เพื่อที่จะไปเรียนรู้แล้วเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะควรนะคะ เราจะกลับมา รักกัน เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นหน้าไพ่ของการรอนะคะ ไม่คุณก็เขาอะนะคะ ต่างคนต่างรอก็ได้ หรือคุณรอเขาก็ได้ หรือเขารอคุณก็ได้นะคะ ในที่นี้ มันเหมือนกับใกล้ที่จะถึงกำหนดเวลาของมันแล้ว เพราะว่าไพ่อะค่ะ ตรงนี้มันเป็น7เหรียญ ความจริงแล้วอะค่ะ มันเต็ม10เนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น7คืออีกนิดนึงอะมันจะเต็ม10ละอะไรประมาณเนี้ย อาจจะใกล้ที่จะถึงเวลา ที่จะได้สิ้นสุดการรอคอยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือ main energy ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดและรู้สึกยังไงกับคนรักเก่า คนนั้นคนที่คุณนึกถึงคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ10ไม้เท้าค่ะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Lover นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงชาวธาตุดินด้วยกันเองไม่ใช่ด้วยกันเองสิ อาจจะคิดถึงชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะคิดถึงชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าความพยายามของคุณอะ มันอึดอะเขาเรียกว่าอะไรมันอึดมันทน นะคะ คุณพยายามใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างมีความสุข ไม่ได้จะรอคอยแบบทุกข์ทรมาน นะคะ แต่คุณรู้ว่าเมื่อถึงเวลาเราทั้งคู่ จะได้กลับมา รักกัน จะได้กลับมาคบกัน จะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะ มีเป้าหมายค่ะนะคะ มีเป้าหมายในการรอคอยนะคะ แล้วไม่รู้สึกว่า คุณยังเห็นเขาอยู่ตลอด นะคะ คุณยังเป็นห่วงเขา คุณยังคิดถึง อยู่ตลอดเวลา และปรารถนาดีกับเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณก็รอของคุณไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ รอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรอแบบมีความหวังและมีความสุข คือมีความสุขในการใช้ชีวิตของตัวเองไปในทุกๆวันอะไรประมาณนี้ ไม่กดดันนะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ชาริออตค่ะ 5 ดาบ 1 ถ้วย และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึง ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยกันเองค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้สลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกัน แต่ความคิดถึงของเขานะคะ มันเหมือนกับจะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งก็อยากจะรู้สึกที่จะยอมแพ้ บางครั้งก็อยากที่จะต่อสู้ต่อไป นะคะ อาจจะเป็นเพราะตัวคุณและตัวเขาอยู่ไกลกันมากๆอยู่ไกลกันมากๆเลยแบบรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรไม่มั่นใจไม่แน่ใจ อยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ เขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะเดินทางหาคุณ นะคะ พยายามค่ะพยายามประคับประคองพยายามที่จะเขาเรียกว่า มีเป้าหมายไว้นะคะแล้วก็รอวันที่จะได้เดินทางรอวันที่จะได้ กลับมารักกันอีกครั้ง นะคะเขาก็มีความคาดหวังเช่นเดียวกันเขาก็พยายามเช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาเหมือนกับต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตต่างคนต่างแยกย้ายที่จะไปเรียนรู้แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนทั้งคู่จะได้กลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า นะคะ กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนั้นนะคะอนาคตเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เด็ดค่ะ เด็กถือดาบ สี่ถ้วย และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอกันมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่า ได้พูดคุยได้ติดต่อ แต่ สิ่งที่คุณรอคอย ไม่หมายถึงว่าการรอคอยที่จะได้พบได้เจอกันอยู่ด้วยกันแบบถาวรนานๆอาจจะยังไม่ได้นะคะ อาจจะมีการเลื่อนไป แต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงอนาคตก็จะเป็นแบบนั้น แต่ไม่รู้สึกว่าอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเซ็งๆเข้ามาในส่วนของคุณหรือเขาก็ได้ เหมือนกับคนเรามันรอนานเกินไปเนาะเมื่อมันรอนานเกินไปวันเวลามันทำให้เรารู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกแบบ หน่ายอะค่ะ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละคู่ด้วยนะคะว่า จะจัดการช่วงเวลาหรือความรู้สึกณตรงนั้นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ใน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ค่ะ 7ดาบอ่ะ7ไม้เท้านะคะ ไม่ใช่7ดาบนะ7ไม้เท้า Empress 7ไม้เท้า Queen King ถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ให้คุณรักตัวเองมากๆ อย่าเอา หัวใจหรือว่าอนาคตของเราไปคาดหวังไปฝากไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เราฝากไว้ที่ตัวเรานี่แหละ เรารักตัวเรา เรารักตัวเราเอง เห็นคุณค่าในตัวเราเองนี่แหละ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรารอแล้วเราทุกข์ทรมานเมื่อไหร่ อย่ารอ เดินหน้านะคะ แต่ถ้าหากว่าเรารอแล้วเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่ได้มีความรักตัวเองน้อยลง แล้วก็ไม่ได้ไปผูกติดกับเขาซะมากขนาดนั้น คุณก็รอได้ รอแบบ ไม่ได้คาดหวัง รอได้ แต่ถ้าคุณรอแล้วคุณคาดหวังแล้วคุณรู้สึกทุกข์ทรมานเมื่อไหร่ ไพ่บอกว่าให้คุณ move on นะคะ อย่ารอนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ